สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ ที่บอกว่าเป็นพระสมเด็จกรุใหม่ก็เพราะว่ามีตาวัดใหม่ เอามารถปั๊มติดด้านหลัง พระสมเด็จองค์นี้ดูลักษณะของธรรมชาติที่ปรากฏให้เราเห็น องค์บอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมา บรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เป็นพระยุคปลาย ที่บอกว่าเป็นพระยุคปลายก็เพราะว่ามีเส้นบังคับพิมพ์ เราเห็นด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายเห็นเล็กน้อย ฐานสิงห์ก็เล็กตามตำรา ฐานล่างสุดปลายฐานด้านขวาตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า หน้าแข้งซ้ายเล็กคมเป็นสัน มีพระบาทซ้ายอยู่ตรงหัวเข่าขวา พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีเส้นสายที่สมบูรณ์ เป็นพระสมเด็จที่ถูกฝากไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม สีดำๆที่เราเห็น ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลักหรือขี้กรุนะครับ พระองค์นี้อาจจะเป็นพระที่ถูกเก็บไว้ในหีบหรือในกล่อง หรือเก็บไว้ในพื้นที่สูง ในเจดีย์บางขุนพรหม ทำให้ลักษณะของพระมีความสะอาดสะอ้าน คราบกรุน้อยนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดจนความเก่า ก็มีให้เห็นอย่างชัดเจน เป็นพระที่มีการงอกของปูนเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่ เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระองค์นี้ถือว่างดงามคลาสสิกนะครับ เนี่ยสีดำๆที่เห็นเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลักเก่าหรือขี้กรุนะครับ แต่พระองค์นี้ มีตาวัดใหม่ปั๊มติด ก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ด้านหลัง เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนในบรรทัด มีเว้ามีโค้งมีบิดมีเบี้ยว เป็นลักษณะของความเก่า ตาวัดใหม่น่าจะปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระ บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมาทำให้มีความสูงความต่ำ บางส่วนก็มีปูนงอกเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน พระองค์นี้ถือว่า มีธรรมชาติที่โอเค ด้านข้าง ตามขอบเป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกตดู เพราะว่าพระสมเด็จมีอายุเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ขอบพระควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าองค์ไหนขอบพระเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราก็ต้องคิดไปก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุค หรือพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระองค์นี้เส้นสายสมบูรณ์ทุกเส้นนะครับ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมก็ตาม หน้าอกนูนเด่นซอกแขนลึก พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็เหมือนจะพาดซุ้มออกไป ลำคอมีความสูง ฐานสิงเล็กตามตำรา เราเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายอยู่ตรงหัวเข่าขวา ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระด้านบนแล้วก็ขอบพระด้านล่าง พระสมเด็จควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดู โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระองค์ไหนไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือมีน้อย เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำชัดเจน ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำ ก็มีขี้กุลอยเกาะจับติด ผิวบริเวณรอบๆพระพักตร์ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ผิวมีความสูงความต่ำซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา พระเกศยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ เส้นสายของเส้นซุ้มก็เป็นธรรมชาติ มีเว้ามีแหว่งมีบิดมีเบี้ยว มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของเนื้อพระตรงเส้นซุ้มนะครับ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน สังเกตดูสีสันของเนื้อพระนะฮะ พระแท้จะมีหลายสีผสมปนเปกันไป องค์นี้มีทองคำ ปรากฏให้เราเห็นด้วยนะครับ ถือว่าหายากสำหรับพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ ภาพนี้เป็นภาพหน้าอก นูนเด่น มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ศอกแขนค่อนข้างจะลึก รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของเส้นสายของวงแขน ซึ่งเป็นเส้นสายที่เป็นธรรมชาติเกิดจากความเก่า เส้นแขนมีการม้วนเข้านะฮะ บางส่วนก็มีรอยแหว่งรอยเว้าเป็นธรรมชาติ เนื้อมีความสูงความต่ำ บริเวณหน้าท้องก็เช่นเดียวกัน เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย เส้นนี้เป็นเส้นชายจีวร หน้าแข้งซ้ายเล็กคมเป็นสัน บ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา รูปร่างของพระบาทซ้ายเห็นชัดเจนนะครับ ปลายพระบาทซ้ายจะตรงกับข้อศอกขวาพอดี ตรงนี้เป็นลักษณะของขี้กรุ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวานะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ มีเล็กมีหนา มีแหว่งมีเว้า มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เป็นพระที่ดูง่าย สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีความสูงความต่ำ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นภาพของปลายฐานด้านขวาของฐานล่างสุด ซึ่งจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย เนื้อบริเวณนี้ก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพปลายฐานล่างสุดด้านซ้าย ซึ่งจะตัดตรงกว่าฝั่งขวานะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ขวา ซอกแขนค่อนข้างจะลึก เนื้อหามีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว มีปูนงอกขึ้นมาลักษณะของผิวหางกระเบน ภาพนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา แล้วก็เนื้อผ้าบริเวณต้นแขน จะบางกว่าหัวไหล่ขวานะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ เส้นสายเป็นธรรมชาติ มีขอดมีกิ่ว มีความสูงความต่ำ เส้นนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ด้านบน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นพระเกศ ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำ ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นเนื้อลักษณะของเนื้อพระที่มีความสูงความต่ำ และก็มีมวลสารปรากฏเราเห็น ก็คือเม็ดทองคำเม็ดนี้นะครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นภาพเส้นซุ้ม พาให้เห็นถึงลักษณะของมวลสาร แล้วก็เม็ดทองคำ พระองค์นี้มีทองคำปรากฏให้เราเห็นหลายจุดนะครับ องค์บอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ซึ่งมีความพลิ้ว มีเส้นสายขยุกขยิกไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของขอบพระเช่นเดียวกัน เนื้อพระบริเวณนี้ก็มีการเซตตัว ผิวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของตาวัด ซึ่งน่าจะถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน ปัจจุบันสีสันก็เปลี่ยนไป เนื่องจากธรรมชาติที่เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะสีสันของน้ำหมึก เนื้อบริเวณขอบพระก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของน้ำหมึก แล้วก็ถ่ายให้เห็นถึงผิวพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างนะครับ ซึ่งเราอาจจะจดน้ำยาเช็ดกายภาพไซต์ตรงตำแหน่งนี้ สังเกตดูเส้นสายของขอบพระนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระแกสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เนื้อมีการเซตตัวชัดเจน เนื้อลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่ควรจะจดจำไว้ พระสมเด็จเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เมื่อเจอสภาพอากาศที่มีความชื้นสูงในสถานที่เก็บ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่มากนะครับ ถ้าพระองค์ไหนไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราก็ต้องคิดไปก่อนว่าน่าจะเป็นพระใหม่อายุไม่ถึงยุค หรือเป็นพระสมเด็จที่ไม่ได้อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ถ้าเราศึกษาพระสมเด็จ โดยดูจากความเก่า และดูจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตลอดจนดูธรรมชาติขององค์พระว่าจะเป็นอย่างไร จะเป็นการศึกษาที่ถูกต้องและก็ง่ายนะครับ เราศึกษาในเรื่องของความเหมือนจากพระองค์อื่นจากพระต้นแบบ มาเป็นเวลานานแล้ว ซึ่งเป็นการศึกษาที่ผิด พระสมเด็จจะไม่มีการเหมือนกันสักองค์นะครับ ตอนนี้เราเห็นเม็ดทองคำตรงฐานล่างสุดนะครับ เม็ดนี้นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีทองคำปรากฏให้เราเห็นหลายจุด ถือว่าเป็นพระที่หายากในกลุ่มบางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ พระองค์นี้ ตามขอบพระถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค โดยดูด้วยสายตานะครับ เมื่อเราดูขอบพระเสร็จเราก็ดูเนื้อหาตรงด้านหลังว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พระองค์นี้ก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ทำให้ผิวมีความสูงความต่ำตาวัดถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน ปัจจุบันสีสันก็เปลี่ยนไป เนื่องจากความเก่า พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม มีธรรมชาติที่โอเค มีทองคำหลายจุด เม็ดนี้ก็น่าจะใช่นะครับ เม็ดนี้ก็ทองคำ บริเวณนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ผิวมีความสูงความต่ำชัดเจน สีสันขององค์พระก็มีความเป็นธรรมชาติ มีความหนึบนุ่ม มีหลายสีผสมปนเปกันไป ซึ่งเป็นลักษณะของพระเก่า เดี๋ยวเราจะลงไปจดน้ำยา ตรงมุมด้านขวามือของเรานะครับ การพิสูจน์อายุแคนไซต์ ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ โดยนำเอาคำพูดของครูโบราณ ที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยาลงไป หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค ผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นาน น้ำยาจะกัดเนื้อพระทำให้เนื้อพระขาดความสวยงาม หลังจากเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่ผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยการเช็คอายุแขนไซ และเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไรบ้าง เราดูเนื้อบริเวณสูงตามเส้นสาย อย่างเช่นตอนนี้ดูเส้นซุ้ม เราก็เห็นเนื้อหาที่มีการเซตตัว เส้นสายเป็นธรรมชาติ มีแบ่งมีเว้า มีขอดมีคิว มีความสูงความต่ำนะครับ ถือว่ามีธรรมชาติที่โอเค เป็นพระสมเด็จที่ดูง่ายนะครับ เนื้อหาบริเวณพื้นผิวก็มีการเซตตัวเช่นเดียวกัน เรายังสามารถมองเห็นจุดสีขาวของผงวิเศษผงพุทธคุณได้นะครับ ซึ่งพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางคม น้อยองค์ที่ จะเห็นรายละเอียดแบบนี้ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เขตพระซุ้ม เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาฝากกลุ่มบางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ และเพื่อให้ทันฤกษ์มงคล เส้นสาย งดงามคลาสสิก ธรรมชาติชัดเจน เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย เพราะทุกคนโดดเด่นเพราะว่าถูกปลุกเสกสองครั้ง ที่วัดระฆังครั้งหนึ่ง และก็ที่บางขุนพรหมครั้งหนึ่ง ใครที่ได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ ก็ขอให้เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ